สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ ผมทนายกริช ศรีพนมจังหวัดชัยภูมินะครับโอ๊ยทำไมฟิลเตอร์เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวนะแป๊บนึง โอเค อันนี้ไม่มีฟิลเตอร์นะครับ อันนี้หน้าผมเอง ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะจ๊ะนครสวรรค์ นครสวรรค์ ผมอยู่ที่ โรงแรม ชาตัวเดเบียร์ ถ้าออกเสียงไม่ถูกขออภัยนะครับ น่าจะเป็นภาษา ฝรั่งเศสนะครับ แปลว่าหมีกอดนอน ชื่อภาษาไทยนะครับใน Google Map คือหมีกอดนอน ใช่ไหม ส่วนภาษาอังกฤษนะชาโตเดเบีย อันนี้ผมอยู่ในโรงแรมนะครับ ให้ดูโรงแรม โรงแรมน่ารักมาก ใครมา นครสวรรค์นะครับ ควรมาพักอย่างยิ่งนะครับ ดู ตุ๊ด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 โอ้มาพลาดไม่ได้กูเหล้า ยาปลาปิ้ง แล้วไม่มี <laughs> มันเหมาะกับคนหุ่นหมีอย่างผมจริงๆ โอ้โห ห้องนอน ครับนี่ ห้องน้ำ แหม ห้องอาบน้ำครับ นี่ มีอาบน้ำข้างนอกด้วย โอ้โห เพื่ออะไร ไม่รู้ เหนื่อยมากครับจากชัยภูมิมา 260 กว่ากิโลนะครับ และที่สำคัญอี Google Map ครับ มันพาผมลัดมาทาง ทุ่งนา โอ้โห กว่าจะมาถึง นะครับ อันนี้ ผมอยู่ชั้น2นะครับ โรงแรมแม่งโคตรดีอ่ะ นี่นะ เดินลงไปนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆมันขึ้นไปชั้น2แบบเนี้ย ครับ อันนี้ รถมาเองนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศข้างนอกโรงแรม นี่ โอ้โห สวยนะครับ ดูดิ แบบบรรยากาศร่มรื่นมากอ่ะเพื่อนๆ นะทั้งโรงแรมกูอยู่คนเดียวเลยนะครับ <laughs> ทั้งโรงแรมอยู่คนเดียว อ่ะเพื่อนๆจะถามนะอ้าวแล้วทนายมาทำไมอีกอะนครสวรรค์พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ผมมี พิจารณาคดีพอพานตุ๊ดๆทับ2566ของศาลจังหวัดนครสวรรค์นะครับ นึกว่าจะมีอะไรไม่มี เป็นที่นั่งนะครับ ที่นั่งนะครับตรงนั้นเป็นอะไรน่าจะเป็นบ้านคนนะครับ เหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์เลยวะครับนี่ พรุ่งนี้มีคดีนะครับเป็นคดีแพ่งนะครับผิดสัญญานะครับค่าเสียหาย อยู่ราวๆประมาณเกือบ2 ล้านนะครับเกือบ2 ล้าน พิจารณาคดีบ่ายนะครับที่ศาลจังหวัดนครสวรรค์ เบื้องต้นก็ ต้องมาก่อนนะครับสไตล์ผมก็คือต้องมาพัก1 คืนนะครับ เพื่อเตรียมตัวนะครับแล้วก็ ถ้าเดินทางช่วงเช้าเนี่ย นอกจากเหนื่อยแล้วนะครับ ยัง กลัวไม่มาไม่ทันศาลด้วยนะครับกลัวคดีเขาจะเสียหาย ก็เลยต้องมาเตรียมตัว ที่จังหวัดนครสวรรค์ก่อนมีโอกาสก็ได้เที่ยวพักผ่อนไปด้วยไปในตัวนะครับไปในตัว นะครับ เดี๋ยวนะ สวยมากเลย ก็ ถามน้องพนักงานนะครับว่า นครสวรรค์มีที่ไหนนั่งกินข้าวบ้างนะครับเพราะว่าทางโรงแรมไม่มีร้านอาหารเย็นนะครับโอ้น่าเสียดายครับสวยขนาดนี้น่าจะมีร้านอาหารเย็น น้องก็บอกว่า ไม่ไกลครับประมาณ3 กิโลเขาเรียกว่าตลาด อะไรนะ ตลาดขอบฟ้าอะไรสักอย่างนะครับตลาดขอบฟ้ามี ร้านอาหารเยอะเขาว่าอย่างนี้ ผมก็คงจะไม่ทำให้น้องเขาผิดหวังนะครับคงต้องไปดูสักหน่อยว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าก่อนจะถึงเวลานั้นก็คือเดี๋ยวเตรียมคดีก่อนนะครับ แล้วก็มีส่งเอกสารสัญญานะครับ ที่แปลจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษนะครับให้กับลูกความ นะครับ เดี๋ยวขึ้นไปเปิดคอมนะครับแล้วก็เดี๋ยวส่งเอกสารก่อน แล้วก็เตรียม สำหรับพรุ่งนี้ไม่มีอะไรครับเป็นนัด พร้อม พูดง่ายๆเป็นนัดแรกนะครับนัดแรก นัดพิจารณาคดีนัดแรกนะครับก็ คงจะไกล่เกลี่ยถ้าไกล่เกลี่ยไม่ได้ก็คงจะนัด สืบพยานนะครับนัดสืบพยานแต่ประเด็นก็คือคดีนี้ จำเลยทั้ง3นะครับ <laughs> มันมีเหตุการณ์สำคัญก็คือ กรณีนี้คือจำเลยที่1กับจำเลยที่2ขาดนัดยื่นคำให้การนะครับเนื่องจาก มีปัญหา <laughs> มีปัญหาในครอบครัวนะครับ เกิดการถอนชื่อกันออกจากทะเบียนบ้านนะครับ พอถอนชื่อออกจากทะเบียนบ้านจำเลยที่1จำเลยที่2นะครับถูกถอดชื่อ ออกจากทะเบียนบ้านโดยไม่รู้ตัวนะครับ มารู้ตัวอีกทีครับ เจ้าหน้าที่ศาลของศาลจังหวัดนครสวรรค์นะครับส่งหมายไปให้ศาลจังหวัดชัยภูมิส่งทีนี้เจ้าพนักงานจังหวัดชัยภูมิครับส่งหมาย พอจำเลยที่1ที่2ถูกถอดออกจากทะเบียนบ้านใช่ไหมครับเขาก็จะไปอยู่ทะเบียนบ้านกลางคืออยู่ที่เทศบาลครับ ตัวเองยังไม่รู้ตัวนะครับว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในบ้านตัวเองแล้ว เขาก็ไปส่งหมายที่เทศบาลสิ พอไปส่งหมายที่เทศบาลกลายเป็นว่าตัวเองไม่รู้นะครับ ว่าตัวเองถูกฟ้องเป็นคดี มารู้ตัวอีกทีก็ขาดนัดยื่นคำให้การไปแล้ว วันนี้ผมก็เลยจะต้องส่วนจำเลยที่3นะครับ พอดีเขายังอยู่บ้านเดิมนะครับ เจ้าหน้าที่ส่งหมายปิดหมายได้ เขาก็รู้ตัวผมก็ได้ทำคำให้การทันนะครับ ส่วน1กับ2ในขาดนัดยื่นคำให้การ วันนี้ก็เลยพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็เลยต้องยื่นคำร้องขออนุญาตยื่นคำให้การนะครับ ไม่รู้ว่าทนายโจทก์จะค้านไหม ถ้าทนายโจทก์ค้านศาลอาจจะต้องมีการไต่สวนว่าจำเลยที่1จำเลยที่2จงใจขาดนัดยื่นคำให้การหรือไม่ แต่ผมเชื่อว่าไม่น่ามีปัญหาครับ เพราะว่าเขาถูกเตะออกจากทะเบียนบ้านโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวจริงๆนะครับ ไม่ได้จงใจนะครับก็ประมาณนี้ยังไงเพื่อนๆอย่าลืมนะครับ Château de Blair Château de Blair แปลว่าหมีกอดนอนนะครับ ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับร่มรื่นน่าอยู่มาก ทั้งโรงแรมมีผมอยู่คนเดียวอะไรวะเนี่ย แล้วยังไงเจอกันครับเพื่อนๆ สวัสดีครับผม